ตกมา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 ต่อยชีต่อยต่อต่อตู้สาม หวัดดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะเราจะมาเล่นเจ้าตัวนามเอ้ยไม่ใช่นามโรบินนะนิโคโรบินนะครับโนตรมนะครับเป็นตัวละครตัวใหม่นะท่านผู้ชมนะเออนะครับที่เพิ่งจะมาเลยนะท่านผู้ชมนะก็อ่าเป็นภาคตัววาโนะนะท่านผู้ชมนะสวยจัดเลยแหละผมบอกเลยสวยสุดจัดสลัดบอกเลยนะครับมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับโตกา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 โตรชีโตรโตรโตรทูเซมไปลุย นะวิธีการโหลดวิธีการสมัครเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะ มาผมทำสอนไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมเกมนี้ ไปเว้ย เอาละ ยูฮู มาเว้ย เอออือสวยนี่แน่นี่แน่อุ้ยอ้าวเสียงเกมผมหายจ้อยคนดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมต้องไปปั๊บอะไรสักอย่างแปะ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  แปะหยออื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 อสวย เอาดิเอ้ยยะ นี่แน่นี่แน่อือโป๊ะป้าโป๊ะอือ อืออือสวยเอออืออือมาดิอือ บากยาดู นี่แน่สวยครับเออแปมแบมโป๊ะป้าโป๊ะเบ๊ะ พี่ลง skill ไปก่อน เออ สวยเฮ้อนี่แน่วิ ทุบก่อนครับสวย ตบครับสวย นี่ อือสวย อืออืออือสวยอืออือ อือ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก Hoyoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึงสิบเดือนหรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติมยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น สวยอืออือ อือสวยอืออือเฮ้ยฟับสวย นี่ปิ้วสวยครับอือ สวยหานี่แน่ อันตีไปเลยนิโคโรบินจัดหนักเลยหาปิ้ว มาเลยเว้ย แมง บากายโรบากายโร อ่า ตุยไปดีครับน้องไม่อยากจะมูนิโคโรบินเรามาตอนแรกก็เปิดเลยหัวจัดเลยนะครับคนดู ปึ๊บสวย เยอะเออ โอ้ย ทุบก่อนสวย โจจ้าโจจ้าโจ เออปัดไปแล้วครับสวยเหยียบครับ โบบ้าโบ บ้า โบ บาเกโร ฟืบ skill ไปก่อนครับย่าเออโอ้ย โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักเออ มาดิมาดิ ชุบชุบ หลบก่อนครับ นี่แน่ ตีไปได้ทีนึงอยู่โอ้ยโอ้โหเออเออนี่แน่ skill ไปเลยครับโบบาช่วยกันตีอือ อือ โอ้เออ นี่นะอืออืออือสวย สวย เฮ้ย โอ้ยโห skill ไม่ทันคนดูเออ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  บากายโร เฮ้ยไม่ อ้า กูตายเลย เออ โอ้กำลังแบบเล่นโหดเลยนะเนี่ยนิโคโรบินส์เรา บากะบากะ มาเออนี่แน่ซันจิโนตึงซะหน่อยฟิว สวยครับ เดี๋ยวจ้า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 สวย สวยอื้ออื้ออื้อถีบครับปุ๊เออ เอ้ยนี่แน่เป็นไงสิ ซันจิแล้วก็โหดเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปปรับ ปรับภาพสักหน่อยให้คนดูเฮ้ย นี่พุ่งเข้าไปเลยครับสวย แต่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 สวยอื้อ อื้อมาดิ ฉันน่ะไม่ยอมแพ้นายหรอกจ้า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  จ้า บูปะเอออื้อเอ้ยย่า อื้อย่า นี่เลสูตรครับซันจิเลสูตรนี่คนดู ปูง ปูงเฮ้ยจ้า อ๋อ อื้อ โหดโหดฟ้าแปลงร่างซะหน่อย นี่แน่โจ๊ะจ้าอุ้ยโจ๊ะจ้าจ้าสวยโอ้ยเกือบไปแล้วนะน้อง ฟืบมาเฮ้ยย่า ตีนทีบเข้าไปเป็นไงนะเรียบร้อยเอานะ มาคนดูไปกันต่อไปกันต่อสโตกาสโตสโตกาสเตสเตกาสโตมาโชเดตาปาบุมจับจะบุมบุมจะจะบุมจะจะบุมบุมจะจะจะบุมจะจะตุ่มจะจะจะตุ่มจะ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 ตุ่มจะตุ่มตุ่มไปครับ บ้ากันอย่าโร ปึ๊บลงก่อนเลยครับ skill นี่อุ้ย โอ้โอ้เอาเรื่องจัดเลยนะหนู นี่เอาสิฉันก็มี ฉันก็มีเออ เฮ้ยอย่า นี่นี่ นี่อุ้ยมันมีติดเกาะมันมีติดเกาะแดงสวย เออ สวยนี่นี่ สวยสวยเอาดิเออ โป๊ะป้าโป๊ะป้านี่ เออสวยครับโป๊ะป้าโป๊ะป้านี่ เออสวย เออโจ๊ะจ้าโจ๊ะ จ้า แปมแปมอู้อู้ บ้าเอ้ย สวยนี่นี่นี่โป๊ะป้าโป๊ะ ปึ๊บอุ้ย ทุบก่อน นี่นี่ นี่ อือ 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 อือสวย บ้ากะยาโล เอ้ย อือ ปิ้วสวยเรียบร้อยนี่ อ่าพุ่งเข้าไปเลยสวย อ่า นิโคโรบินจัดการไปแล้วการจะลงกันตีซะหน่อยคนดูเสียดายปะ <laughs> ลง skill ไปก่อน เวลิสมายแบะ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 อุ้ย นี่สวยสไมลี่งั้นเหรอ นี่หลอกเลย แบะ โป๊ะปะ แบะ แบะ สวย บ้ากายาโร จู้อุ้ยโอ้โหวืดคนดู skill วืดทุบก่อนบุ้งบุ้งบุ้ง โอ้ปะสวยนี่นี่นี่ เออ นี่ เออเอาว่ะเอาว่ะหมดจัดคนดูปึ๊บสวย อืออือเฮ้ย โอ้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 แรงจัดแรงจัด อ้าโดนไฟเผา อืมแกนี่แน่ แบะแบะแบะ สวย skill ไปก่อนอือ รัวๆครับใส่ skill รัวๆครับบอกเลย อืออือหลุมสองครับหลุมสองหลุมสองเป็นไงนะ เอาดิว้า หวีแกเอออุ้ยไม่โดนได้ไงมะ ปึ๊บ นี่ สวย สวย ฮ่า โกทีเอาเรื่องจัด ปึ๊บ นี่ skill ไปก่อนโบ๊ะโบ๊ะ อือ แปะ สวย บุ้งบุ้ง นี่แมวเป้าอย่างนั้นเหรอแมวเป้าอย่างนั้นเหรอ แมวเป้าอย่างนั้นเหรอแมวเป้าอย่างนั้นเหรอโอ้โหโคตรโหดคนดูโจมตีระยะไกลนะอันนี้ย่า อย่าแบมอุ้ย หลบครับนี่หลบได้หอโชคอง สวย แปะ สวย อื้อตบขมับคนดูเมื่อกี้เนี่ย skill ตบขมับ นี่ เฮ้ย อื้อ นี่เอาดิ แปะ แปะ ฮ่า มาดิ จ้าฮู อื้ออื้อ สวย อื้อ อื้อ สวย skill ก่อนนี่ เอาซิเอาซิโรบินกันเราโคตรโหดอะคนดู ตีปกติพอผลักไปครับสวย โป๊ะปะโป๊ะปะอื้อ อื้อสวยครับ ยาฮู โหดจัดเลยว่ะโอ้ทำไมนิโคโรบินเราเราโหดจังเลยวะคนดูบ้ากายาโรบ้ากายาเอ้ย ไปลุยกันต่อโตกาโตกโตกาโตกโตกาเตเตกาโตกชะตุชะชะชะตุชะชะตุชะชะชะตุชะชะตุชะชะตุตุ โกเต ไปกันต่อ ไปกันต่อรอกันตรุยลุยกันต่อ เฮ้ย ปึ๊บสวยอุ้ย อุ้ยโอ้โห สวยมาดินี่แน่ นี่ เอาดิเอาดิเฮ้ยโอ้โห มาดิ โอ้โอ้ นี่เลยครับทุบเลยสวยอย่างนั้นแหละ โป๊ะปะโป๊ะปะ ปะ โป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะ ปะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ย นี่ โอ้ เออ โอ้โยนโยนดำโยนลูกดำไปอย่างเลยเว้ย อืออืออือ โอ้ย ลูกพี่โหดจัดซะด้วย นี่ ปั๊บมาสิ ไหว อุ้ยโหโดนดูดเลยอื้อ คนดูผมแบบมันวิ่งวนไงนี่มันผมเลยเข้า skill ไม่ได้ เรียบร้อยเลยกูแตกเลยบ้าเอ้ย <coughs> มา เออ อุ้ย สวยผลักไปเลยครับตรงนู้นน่ะ ปะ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 สวยโทษทีว่าน้องพอดีพี่รู้มุม skill อะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ เฮ้ยหยอ จ้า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 สวยโป่งสวย จ้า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 โป๊ะปะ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 โป๊ะ สวย สวยนี่ดิอุ้ย สวยครับ skill อย่างนั้นแหละ แต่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  เฮ้ยมันรอจังหวะนี้นี่เว้ยอ่าเดี๋ยว เออ คนดู ประมาทไม่ได้นะไอ้นี่ นี่เนี่ยสวยเรียบร้อย <laughs> ผมเก็บ skill ไว้ เอาไว้ใช้รอบนี้เลย ดีนะซันจิเลสูตรผมเล่นโหดอยู่แล้วพี่เล่นโหดอยู่แล้วคนดูนะเออ ขอทุงนี่สวย แต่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  สวยสวย เอาวะเอาวะ เฮ้ย เฮ้ยโหเป็นไปได้จังไหนเป็นไปได้จังไหนเออ โอ้โหช็อตนี้กูแตกเลยว่ะ คนดู มาดิมาดิ อันนี้ร้อยสิบ ผมว่ามันน่าจะเล่นเป็นสวย สวย สวยครับ อุ้ย อะไรคนดูไม่ไม่โดนนี่ไงเมื่อกี้นี่ skill กูงงเลยนะ เออเออ สวยสวย นี่ ฮะ โอ้เวอร์จัด เวอร์จัด นี่สวย ว้า เฮ้ยอะไรวะนะ กูแตกเลยเออแต่ บ้าแก เออรอจัด อันนี้รอรอขั้นเทพเรียบขั้นต่อ มาดูก่อนนะฮะว่าเราได้ได้ใบสุ่มไหม ผมพยายามเก็บใบสุ่มไว้นะคิดว่าแบบตัวต่อไปไม่รู้ตัวอะไรจะมานะคนดูนะไม่ไม่รู้เลยว่าจะมีข่าวตัวอะไรมา ปึ๊บสวยเรียบร้อย มา สุ่มต่อสุ่มต่อ ไอเนี้ยหนวดดำมาโหดนะคนดูหนวดหนวดหนวดดำไอ ไอหนวดดำล่างใหม่อะ หนวดดำสองผลนะคนดูโหดอยู่นะ ปึ๊บเรียบร้อย Yeah come on baby boy ไปกันต่อฮะอ่า ลุยกันต่อครับต้องชนะอีกสักรอบหนึ่งนะ ชนะอีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะได้ของละ ยูฮู very easy โรบินสุดสวย อาหมวยโรบิน มาเว้ย ดี อย่างรอแต่ละคน ปั๊บ สวยนั่นแหละบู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  สวย ปูบะปูบะ อือ มาดิ ปุ้งปุ้ง นี่ดิเรียบร้อย ปุ้งปุ้งเว้ยโอ้โหวืดได้ไงวะ อ่าเอาดิ นี่เรียบร้อยครับโดน อือ โอ้ skill ธรรมดาพอแล้วคนดู อือ
素敵なのよ。
เอาว่ะเอาว่ะมาดิ ปึ๊บสวยครับ skill หน่อยเนี่ยแหละต้องมุดหน่อยคนดูต้องเล่น step มุด อือ
素敵なのよ。
อือ แบะ อย่าโดนเนี่ย เรียบร้อยจ้า วู้ฮู้เฮ้ยนิโคโรบินโนตรมเจ้าโอ้โหอย่างเบิ่มเยอะลงไปขยี้ อืออืออือ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะนิโคโรบินวิธีการโหลดวิธีการสมัครเกมที่อยู่ด้านล่างครับจะได้คลิปเป็นเซิร์ฟจีนนะอ่าถ้าใครอยากเติมไปเติมกับ Richman Shop ได้นะครับส่วน อ่าใครอยากเติม วี พี เอ็น นะครับก็มาเติมกับพี่ได้นะท่านผู้ชมพี่รับเติม วี พี เอ็น อยู่มันจะได้แบบเล่นลื่นขึ้นนะเล่นเกมได้ลื่นขึ้นนะครับเซิร์ฟจีนอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมนะเออพี่รับเติมอยู่นะครับ เออไปเติมกันได้นะฮะส่วนเกมเนี่ยไปเติมกับ Richman เด้อคนดูเด้อสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye.